มาแล้วครับสำหรับ BYD Tang ตัวที่เป็น PHEV ไฟฟ้าล้วนมากถึง สองร้อยสิบห้า กิโลเมตร และราคาแค่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ล้านบาทเองครับ BYD Tang PHEV เปิดตัวในประเทศจีน และเปิดจองไปที่เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่ สาม ชั่วโมงแรกมียอดจองมากถึง ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คันเลยทีเดียว โดยในประเทศจีนจะเปิดตัวทั้งหมด สาม รุ่นย่อยครับ และราคาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ล้านบาทจนถึง หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาท ถือว่าราคาสูงเอาเรื่องเลยนะ แต่บอกเลยว่าประสิทธิภาพโหดมากๆ คันนี้ก็เป็นรถ SUV ขนาดใหญ่ มีที่นั่งมากถึง เจ็ด ที่นั่ง เป็นรถครอบครัวที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่ยังไม่อยากได้รถไฟฟ้าล้วน เพราะรถครอบครัวก็คงไม่อยากลำบากเวลาไปไหนต้องรอชาร์จไฟแน่นอน คันนี้ผมว่าก็จะมาตอบโจทย์มากๆ เพราะมีทั้งระบบเครื่องยนต์ใช้เวลาไฟหมด หรือว่าอยากประหยัดก็ใช้ไฟฟ้าล้วนได้มากถึง สองร้อยสิบห้า กิโลเมตร มาตรฐานที่เป็น เอ็น อี ดี ซี ครับ โห PHEV เดี๋ยวนี้วิ่งได้ไกลมากๆเลยครับ ไกลกว่าเจ้าตัว Haval เอช ซิก PHEV อีก และถ้ามาบ้านเราคันนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกที่วิ่งได้ไกลที่สุดใน PHEV ด้วย คันนี้เขาขายที่จีนเนาะ ทำไมถึงทำคลิปนี้ล่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ขายไทยใช่ปะล่ะ เพราะว่ามันน่าสนใจมากๆไงล่ะครับ และตัวแทงที่เป็น อี วี ล้วนก็มีแผนทำการตลาดบ้านเราอยู่แล้วด้วย ตอนนี้ก็มีรุ่นใหม่ของแทงมาก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้มารับชมกันครับ เพราะว่าน่าสนใจมากๆ ถ้าเป็นบ้านเราก็บวกราคาเพิ่มไปสัก สองถึงสาม แสนได้เลย แล้วบ้านเราก็ได้ส่วนลดรัฐบาลด้วย เมื่อกี้ได้พูดถึงไฟฟ้าล้วนไปแล้ว เรามาลองดูสเปคของไฟฟ้าล้วนกันสักหน่อยดีกว่าครับ รุ่นไฟฟ้าล้วนแบตเตอรี่จะมากถึง หนึ่งร้อยแปดจุดแปด กิโลวัตต์อาว และสามารถวิ่งได้ไกลถึง เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ ไฟฟ้าล้วนนี่โหดมากๆนะ แต่คันนี้ก็สวยกว่า อี วี นิดหน่อยนะครับ นิดเดียวเท่านั้น กระจังหน้าก็เป็นแบบ Dragon Face สามจุดศูนย์ กระจังหน้ามีโครเมียมขนาดใหญ่ ส่วนด้านท้ายเป็น แอล อี ดี รูปทรงเล็บมังกรเป็นเลยครับ ด้านท้ายยาวติดกันจุดนี้ทำให้รถดูสวยมาก ภายในดูดียุคอนาคตนิดๆ พวงมาลัยเป็นสองก้าน แต่พวงมาลัยเขาดูไม่หรูหรามากนะในคันนี้ จอสองจอแยกกัน จอตรงกลางขนาดใหญ่มากๆ อันนี้พิเศษตรงที่สามารถปรับเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนตามใจเราได้เลยครับ ส่วนที่นั่งจะมีให้เลือกทั้ง หก และก็ เจ็ด ที่นั่ง คันนี้จะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า Turbo I บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า เมื่อรวมกันแล้วเราจะได้พละกำลังมากถึง หกร้อยหก แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสี่ นิวตันเมตร เป็นไงบ้างครับ โคตรแรงอะบอกเลย เห็นสเปคแล้วบอกเลยว่าราคารถดูถูกไปเลยครับ รถครอบครัวไหลแรงมากถึง หกร้อยหก แรงม้า สุดจริงครับทุกคน และคันนี้จะได้แบตเตอรี่ขนาด สี่สิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์อาว รองรับการชาร์จ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ นาที อันนี้ผมว่าก็ไม่โหดเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเริ่มจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อัตราประหยัดน้ำมันในเฉลี่ย สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร โอ้ อันนี้ถือว่าประหยัดมากเลยครับ เพราะว่ารถเขาเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งขนาดใหญ่ขนาดนี้ วิ่งได้เกือบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ติดตั้งระบบการสะเทือนแบบอลูมิเนียมอลลอย ระบบการสะเทือนแบบ Active ไฟฟ้าอัจฉริยะ ผมว่าคันนี้น่าจะนิ่มน่าดูเลยเนาะ เพราะมีระบบการสะเทือนหลายแบบมาก รองรับการชาร์จภายนอก หก กิโลวัตต์อาว คันนี้เจ๋งนะ มีระบบปั๊มความร้อนพิเศษเข้ามาด้วย เผื่อแบบแบตเตอรี่เราหมดอะไรเงี้ยนะ สามารถยื้อเวลายื้อระยะทางเพิ่มไปได้อีก ยี่สิบ กิโลเมตรเลยครับ และนี่คือคันจริงด้านหน้า คันจริงผมมองว่าดูดีมากๆเลยนะ สวยเอาเรื่องเลยทุกคน ในส่วนของด้านท้ายคันจริงก็จะเห็นไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ สอง เส้น ถ้าติดไฟน่าจะเห็นความสวยงามมากๆแน่เลยครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้น่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับเจ้าตัว BYD Tang PHEV เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ต้องรอลุ้นกันว่า PHEV จะมีโอกาสเข้าไทยหรือเปล่า สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ